เป็นน้องนนท์เลยค่ะน้องนนท์ เป็นแฟนเรา
บอกเรื่อย
ได้ อ่าได้นะ ยี่สิบตัวครับผม ขอหน่อย
อ่าโอเค เดี๋ยวบอกให้นะ
อย่าเลย เครดิตผมไม่เหลือแล้ว 啊，圣诞节快乐啊，新年快乐！啊，圣诞快乐，新年快乐 Happy New Year อ่า Merry Christmas everyone โอเคครับ ก็นะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่มาวันนี้เดี๋ยว รักษาสุขภาพเช่นกันกันโอ้ยเช่นกันกันเลยเช่นกันนะครับ
บ๊ายบาย
新年快乐นะคะลง
ไม่ใช่ทุกครั้ง
รักพี่นนท์นะคะ
新年快乐
ได้
กลับบ้านดีๆนะคะ
พี่ดี ชนะอยู่แล้ว ชนะอยู่แล้วเสียดาย ไม่ได้จริงๆนี่
พี่นนท์กลับบ้านดีๆนะ
เตรียมไปเยอะกว่านี้นะครับ
我去！天哪！